สำหรับพี่น้องเกษตรกรที่กำลังชั่งใจเรื่องของปุ๋ยเม็ดของ Join&Coin ในด้านของราคานะครับ อาจจะไปเปรียบเทียบกับปุ๋ยเคมีตามท้องตลาด แล้วมาตัดสินกันด้วยเรื่องของราคาเนี่ย บางทีผมว่าอาจจะไม่ค่อยเป็นธรรมสำหรับปุ๋ยของ Join&Coin สักเท่าไหร่นะฮะก็เพราะอะไรครับ ก็เพราะว่าปุ๋ยมันคนละประเภทกัน เมื่อเป็นปุ๋ยคนละประเภทเราไม่สามารถที่จะเอามาเปรียบเทียบในด้านของราคาได้ เปรียบเสมือนเราเอาปุ๋ยเคมีไปเปรียบเทียบกับราคาปุ๋ยอินทรีย์อ้าวปุ๋ยอินทรีย์ถูกกว่าแน่นอน 50 โลยังไงก็ต้องถูกกว่าปุ๋ยเคมีอย่างแน่นอน แล้วทำไมเราถึงไม่ไปใช้ปุ๋ยอินทรีย์ล่ะ เพราะเรารู้ครับว่ามันไม่ใช่ปุ๋ยเดียวกัน เช่นเดียวกันครับ ปุ๋ยของ Join&Coin ที่เป็นปุ๋ยเม็ดเนี่ย นี่คือปุ๋ยอินทรีย์เคมี ไม่ใช่เคมีนะฮะ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยเราจะเอาเรื่องของราคามาเปรียบเทียบกันไม่ได้ แต่ทั้งนี้นั้นพี่น้องเกษตรกรก็อาจจะบอกว่าก็มันเป็นต้นทุน เรื่องของราคาปุ๋ยมันคือต้นทุนเหมือนกัน ฉันจะต้องรู้ ฉันจะต้องเอามาเปรียบเทียบ ถ้าเกิดเพื่อนๆจะเปรียบเทียบในด้านของที่ว่าปุ๋ย 50 กิโลราคาเท่านี้กับปุ๋ยของ Join&Coin 50 กิโลเหมือนกันคือ 2 กระสอบ คือปุ๋ยของ Join&Coin มันกระสอบละ25 โล 50 กิโลคือ 2 กระสอบ มันราคาเท่านี้ ถ้าสมมติว่าฉันซื้อปุ๋ยแพงเนี่ยแสดงว่าต้นทุนของฉันเนี่ยก็เพิ่มมากขึ้นสิ แสดงว่าเพื่อนๆกำลังมีความคิดว่าใช้ปุ๋ยของ Join&Coin แล้วผลผลิตจะได้เท่าเดิม ไม่แน่ใจว่าเพื่อนๆคิดแบบนี้หรือเปล่า สิ่งสำคัญที่ผมอยากให้เพื่อนๆได้ฉุกคิดครับ การที่เราจะดูว่าใช้ปุ๋ยแบบไหน มันถึงจะคุ้มมากกว่ากัน มันไม่ได้อยู่ที่ราคาขายรายชิ้น แต่มันอยู่ที่ค่าใช้จ่ายไปหักลบกับรายได้ หลังจากที่เก็บเกี่ยวผลผลิตแล้ว อย่างไหนได้มากกว่ากัน อันนั้นแหละคุ้มมากกว่าครับ มันไม่อยู่ที่ราคาปุ๋ยนะฮะ ถ้าเกิดเพื่อนๆบอกว่าเฮ้ยต้องลดราคาค่าปุ๋ยลงให้มากที่สุด มันถึงจะได้คุ้มมากที่สุด ถ้าเป็นอย่างนั้นจริงๆอ่ะพี่น้องเกษตรกรคงจะหันไปใช้ปุ๋ยอินทรีย์กันหมดแล้ว คงไม่ใช้ปุ๋ยเคมีหรอก แต่วันนี้ที่เราใช้ปุ๋ยเคมีที่มันแพงกว่าปุ๋ยอินทรีย์เพราะอะไรครับ ก็เพราะว่าเรารู้ว่าผลผลิตมันไม่เท่ากันไง เช่นเดียวกันฮะ การใช้ปุ๋ยของ Join&Coin ที่เป็นปุ๋ยอินทรีย์เคมีก็เหมือนกัน ดังนั้นเราไม่สามารถที่จะเอามาเปรียบเทียบกันได้ครับ ระหว่างปุ๋ยเคมีกับปุ๋ยอินทรีย์เคมี อย่างต่อมาครับ ปุ๋ยอินทรีย์เคมีไม่ได้มีเพียงคุณสมบัติในด้านของการบำรุงต้นอย่างเดียวนะฮะ แต่มันมีคุณสมบัติในด้านของบำรุงระบบนิเวศด้วย เพราะมันเป็นอินทรีย์บวกเคมี มันคือปุ๋ยอินทรีย์บวกเคมีครับ ปุ๋ยเคมีก็คือสารอาหารหรือธาตุอาหารเนี่ยก็ครบ 14 ธาตุอาหารตามที่ต้นไม้ต้องการครับ เอาไว้บำรุงต้นไม้ ส่วนอินทรีย์หรือจุลินทรีย์ที่อยู่ในปุ๋ยนี้ มันก็เอาไปบำรุงระบบนิเวศในดินด้วย ทำให้ดินบ้านเราดีมากขึ้น แล้วก็ส่งผลทำให้ระบบนิเวศของต้นไม้ดีมากขึ้น เมื่อระบบนิเวศดีมากขึ้น ผลผลิตทางการเกษตรก็มากขึ้น และไม่ใช่แค่เพียงผลผลิตทางการเกษตรในฤดูกาลนี้นะฮะ ยังส่งผลต่อเนื่องไปสู่ รอบต่อไปรอบต่อไปและรอบต่อไป ผลผลิตทางการเกษตรของเราก็จะมีปริมาณและมีคุณภาพที่เพิ่มมากขึ้นเป็นลำดับเป็นลำดับไปครับเพราะระบบนิเวศมันดีขึ้นไงต่างกับปุ๋ยเคมีครับมีแต่เคมีไม่ได้มีเรื่องของการดูแลเรื่องระบบนิเวศครับคือศาสตร์อย่างเดียวเพื่อบำรุงต้นไม้อย่างเดียวแต่เราลองสังเกตดูดิครับว่าถ้าเราใช้ปุ๋ยเคมีมานานๆใบของต้นไม้จะเล็กลงนั่นแหละคือสัญญาณบ่งบอกว่าระบบนิเวศของต้นไม้ของเราเนี่ยอาการเริ่มแย่แล้วมันต้องบำรุงทั้งสองทางครับการปลูกต้นไม้ต้องบำรุงทั้งสองทางบำรุงต้นด้วยแล้วก็บำรุงระบบนิเวศด้วยซึ่งปุ๋ยของ Join&Coin สามารถให้เราได้ทั้งสองทางนี้ครับอันต่อมาครับเรามาพิเคราะห์วิเคราะห์กันดูดีๆดีกว่าว่าปุ๋ยเคมี50โลกับปุ๋ยอินทรีย์เคมีของ Join&Coin 25โลอันไหนมันมีเนื้อปุ๋ยมากกว่ากันครับดูจากตารางนี้ครับเพื่อนๆเห็นข้อมูลไหมฮะคือปุ๋ยเคมีเนี่ยมันไม่มีอย่างอื่นนอกจากธาตุอาหารกับสารเติมเต็มเอาไว้เป๊ะปั้นเม็ดปุ๋ยถูกต้องไหมฮะซึ่งปริมาณเนื้อปุ๋ยของเคมีเนี่ยก็จะอยู่หน้ากระสอบนั่นแหละอย่างเช่นสูตร15 15 15บวก15บวก15บวก15เป็น45ใช่ไหมครับ 45% เป็นเนื้อปุ๋ยอีก 55% คือสารเติมเต็มครับแล้วเป็นสารเติมเต็มที่ไม่ได้มีประโยชน์กับการบำรุงต้นไม้เลยแม้แต่น้อยมีประโยชน์เพียงแค่ปั้นเป็นเม็ดปุ๋ยเท่านั้น เพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าปุ๋ยกระสอบนี้เนี่ย100กิโลจะมีเนื้อปุ๋ยเพียงแค่45กิโลเท่านั้นแต่ปุ๋ยของเคมีเนี่ยมี50โลใช่ไหมฮะเพราะฉะนั้นมันจะมีเนื้อปุ๋ยอยู่ทั้งหมด22กิโลเท่านั้นเองปุ๋ยกระสอบ50โลมีเนื้อปุ๋ยเพียงแค่22กิโล อีก23กิโลที่เหลือเนี่ยคือสารเติมเต็มครับสารเติมเต็มที่ไม่ได้มีประโยชน์กับต้นไม้เลยต่างกับปุ๋ยของ Join&Coin ครับปุ๋ยของ Join&Coin เนี่ยเราใช้วิธีการไม่ปั้นเม็ดปุ๋ยโดยที่ไม่ใช้สารเติมเต็มเพราะเราเป็นอินทรีย์เคมีเราสามารถที่ใช้อินทรีย์วัตถุในการเข้าไปเคลือบเข้าไปทำให้มันเป็นเม็ดปุ๋ยได้ มันแตกต่างกันกรรมวิธีมันแตกต่างกัน ถึงแม้ว่าปุ๋ยของ Join&Coin จะมีหน้ากระสอบคือ633หรือ835ที่เป็นธาตุอาหารหลักแต่เรายังมีธาตุอาหารรองธาตุอาหารเสริมครบทั้งหมด14ธาตุอาหารแถมยังมีอินทรีย์วัตถุจุลินทรีย์ก็มีไม่มีสารเติมเต็มครับทุกสิ่งทุกอย่างที่อยู่ในเนื้อปุ๋ยของ Join&Coin มันคือสิ่งที่มีประโยชน์กับต้นไม้ทั้งนั้นไม่มีสารเติมเต็มดังนั้นผมจึงบอกตรงนี้ได้เลยครับว่าปุ๋ยของ Join&Coin ถึงแม้จะกระสอบละ25กิโลแต่เป็น25กิโลที่เป็นเนื้อปุ๋ย25กิโลล้วนๆครับ ไม่มีสารเติมเต็มเพราะฉะนั้นถึงแม้ว่าปุ๋ยเคมีจะกระสอบละ50กิโลก็จริงแต่เนื้อปุ๋ยของเขามีเพียงแค่22กิโลต่างกับปุ๋ยของ Join&Coin ที่มีกระสอบหนึ่งมี25กิโลแต่มันเป็นเนื้อปุ๋ย25กิโลเพียวๆสรุปแล้วอย่างไหนถูกอย่างไหนแพงมากกว่ากันในแง่ของเนื้อในของปุ๋ยแบบนี้ผมทำอย่างนั้นก็ได้นะผมขายในราคาเดิมแต่ว่า50โลก็ได้นะ ด้วยการเอาอะไรก็ไม่รู้เอาทรายเอาปูนขาวมาปั้นให้ปุ๋ยของ Join&Coin เนี่ยเม็ดมันโตมากขึ้นก็ได้50โลแล้ว แต่50โลที่มีเนื้อปุ๋ยจริงๆอ่ะ25โลนะผมทำอย่างนั้นก็ได้แล้วก็ขายในราคาเดิมก็ทำได้เหมือนกันแต่เราจะทำไปเพื่ออะไรใช่ไหมฮะเราจะเอาสารเติมเต็มที่มันไม่มีประโยชน์ต่อต้นไม้เนี่ยเอามาใส่ทำไมอันนี้คือวิเคราะห์ในแง่ของเนื้อเลยนะลงลึกถึงดักขั้นเนื้อเลยแต่ไม่ว่าผมจะว่ายังไงก็แล้วแต่ครับสิ่งสุดท้ายแล้วมันจะถูกจะแพงมันจะคุ้มหรือไม่คุ้มมันไม่ได้อยู่ที่ราคารายชิ้นของปุ๋ยแต่มันอยู่ที่รายจ่ายทั้งฤดูกาลหักลบกับรายได้ที่เราได้จากผลผลิตทางการเกษตรคำนวณมาแล้วอย่างไหนมันได้มากกว่ากันอย่างนั้นล่ะครับคือคุ้มมากที่สุดผมไม่ได้บอกนะครับว่าใช้ปุ๋ยของ Join&Coin เอาไว้ทดแทนปุ๋ยเคมีและจะได้ผลผลิตเท่ากับปุ๋ยเคมีซึ่งหลายๆคนเนี่ยได้ทดลองใช้แล้วแล้วก็ประทับใจที่เขาประทับใจแล้วกลับมาซื้อซ้ำเพราะอะไร ก็ไม่ใช่ว่าผลผลิตเขาดีน่าประทับใจทั้งปริมาณและคุณภาพหรอดังนั้นลองพิจารณาดูดีๆครับว่าปุ๋ยของ Join&Coin เนี่ยมันแพงกว่าจริงๆหรือเปล่าอย่าเอาเพียงแค่น้ำหนักรายชิ้นมาเปรียบเทียบกับราคา เพราะมันไม่ใช่ปุ๋ยเดียวกันมันไม่ใช่ปุ๋ยประเภทเดียวกันอย่างที่ผมบอกตั้งแต่ต้นครับถ้าเพื่อนๆจะเปรียบเทียบอย่างนั้นแสดงว่าปุ๋ยเคมีก็จะแพงกว่าปุ๋ยอินทรีย์ทำไมเพื่อนๆถึงไม่ใช้ปุ๋ยอินทรีย์ล่ะเหตุผลเดียวกันกับที่เพื่อนๆไม่สามารถที่จะนำปุ๋ยเคมีมาเปรียบเทียบกับปุ๋ยอินทรีย์เคมีได้นั่นเองถ้าเกิดว่าใครเห็นว่าคลิปวิดีโอของผมมีประโยชน์นะครับหรือสนใจเรื่องของปุ๋ยของ Join&Coin เพิ่มเติมหรืออยากจะสั่งซื้อสินค้าของ Join&Coin เพิ่มเติมก็ติดต่อผมได้นะครับตามที่อยู่ที่ขึ้นอยู่ตรงนี้และพบกันคลิปต่อไปครับสวัสดีครับ